สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ครับพาทุกท่านมาที่หนองเลิง บ้านเลิง ตำบลโคกสี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง หนองเลิงครับ พาพี่น้องมาใส่ตุ้มปลาไหลครับ ตุ้มปลาไหลมาหกหลัง ตุ้มปลาไหลหกหลัง กับเหยื่อสิเป็นก้นหอย พิเศษใส่ไข่เป็ดหน่วยหนึ่ง ผสมไข่เป็ดครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าสิหมานบ่ เอาครับพี่น้อง ใส่มาสองหลังแล้วครับ นี่ครับหลังที่สอง กะวิธีการใส่กะแบบเก่าล่ะครับ ตั้งตุ้มให้มันประมาณครึ่งหนึ่งของตุ้มครับ ง่ามันไปทางใดก็ได้ครับ อย่าให้น้ำมันท่วมครับ สองหลัง เหยื่อก้นหอยใส่ไข่เป็ดหน่วยหนึ่ง พิเศษใส่ไข่ครับพี่น้อง รอลุ้นกันเบิ่งกันว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวขอใส่อีกสี่หลังก่อนให้มันแล้วกันครับ นี่ครับ เหยื่อก้นหอยพิเศษใส่ไข่ สิเป็นจั่งใด เหยื่อนี่สิหมานบ่ สิออกมาเป็นแบบใดครับ รอลุ้นกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหายามตุ้มปลาไหลครับพี่น้อง หลังจากที่ใส่ตุ้มปลาไหลเมื่อวานนี่ครับ ไว้หกหลัง เหยื่อก้นหอย พิเศษใส่ไข่ครับพี่น้อง ใส่ไข่เป็ดหน่วยหนึ่ง เบิ่งเหยื่อสูตรนี้ว่าสิหมานบ่ครับ ส่งน้ำขึ้นอีกครับพี่น้อง น้ำขึ้น บ่แม่นท่วมตุ้มเฮาแล้วบ่ครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ใส่ไว้หกหลังหนึ่งครับ เหยื่อบ่มีครับ เหยื่อหน่อยก็เลยใส่ไว้หน่อยครับ ใส่หกหลัง เบิ่งว่าสิได้อ่อมได้ต้มบ่ครับ ปลาไหลครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง หลังแรกครับพี่น้อง เข้าอยู่ แต่ว่าน้ำขึ้นครับ น้ำท่วมตุ้ม โอ้ โตไคเติบอยู่ครับ เอาไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ หลังแรกแหกหมาน โอ้ หลังที่สามครับพี่น้อง ยามมาสองหลัง หมานหลังหนึ่ง เบิ่งหลังที่สามครับ หาตุ้ม น้ำท่วมครับพี่น้อง เบิ่ง น้ำท่วมมิดเลยครับ อู้ ปื๊ด ปลาไหลใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าหังตายครับ น้ำท่วมมัน ป๊าด ปลาไหลไซส์ใหญ่เลย เบิ่งพี่น้อง เหลืองหุยๆ ป๊าด น้ำท่วมตุ้มครับ เลยตายครับ พู้นละ ใหญ่เลย ปลาไหลตัวนี้ แกะให้พี่น้องเบิ่ง ตายแล้วมันบ่ออกดอก เบิ่งครับพี่น้อง พุ้นละ พุ้นละ ป๊าด หมานหมานหมานครับพี่น้อง ตายก็บ่เป็นหยังครับ ตายใหม่ๆ อยู่ น้ำท่วมตุ้มมันเลยตายครับ เอาไปยามหลังต่อไปครับ อีกสองหลัง อีกสามหลัง อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง น้ำท่วม น้ำท่วม โอ้ มีโตอีกแล้วครับ มีโต มีโต ตายอีกแล้ว น้ำท่วมตุ้มตายหมดเลยปลาไหล เอาอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายครับ ไปเบิ่งกัน หมานมาอีกแล้ว เอายามเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ตุ้มหกหลัง เข้าสามหลังครับ ปลาไหลสามตัว ตัวใหญ่เติบอยู่ครับตัวนี้ ตายครับ พุ้นละ ใหญ่เลยครับ อันนี้สองตัวก็บ่ใหญ่ปานใด สามหลังนี่บ่เข้าครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ ใส่แค่หกหลัง ได้ปลาสามหลังครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ ใส่เบ็ด ใส่ตุ้มปลาไหลครับ เหยื่ออันหอยทุบ ใส่ไข่ เอาครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ หาอยู่หากินแนวใด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดกะติดตามเด้อครับ ช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง สำหรับมื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงกะเดี๋ยวขอลาไปก่อน หาอยู่หากินแนวใดกะค่อยติดตามในคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ